สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมนโอม ชาแนล นะคะ สวัสดียามเช้านะคะ วันพุธที่ สิบเจ็ด เมษายนแล้วนะคะ หลังสงกรานต์เนาะ แอดมินก็กลับมาแล้วนะคะ กลับมาถึงเมื่อคืนนะคะทุกคน แต่ลุงช่างไม่อยู่นะคะวันนี้ ไปที่บ้าน สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะเป็นไงมั่งมาถึงกี่โมง
มาถึงประมาณสามทุ่ม
ว่า
ใช่ค่ะ เมื่อคืน ออกจากบ้านตั้งแต่
เจอลมเจออะไรไหมเจอไหม
ไม่เจอค่ะ เจอแต่ ร่องรอย
เหรออ๋อเจอแต่ร่องรอย
ร่องรอยแบบ ไอ้ใบไม้ร่วงอะไรประมาณนี้
อืมอืม
เพราะว่าพายุเข้าเนาะ
พายุเข้า
ใช่ อยู่สกลมืดมากนะ แต่ว่าตอนตอนที่มาคือไม่ตก
อ่ะ
มาตกแถวแถววานอน
อืม เออ
เป็นไงคะ อยู่นา
นาก็ทำก๋วยเตี๋ยว
อืม ขายก๋วยเตี๋ยวทุกวันเลย
ก็เมื่อวานนี้แต่วันก่อนที่นั่นก็ไม่ได้ขาย
วันนี้ก็เปิดร้านปกตินะคะทุกคน
ใช่เปิด
เดี๋ยวรอกินก๋วยเตี๋ยวนะคะ รอกินก๋วยเตี๋ยวป้าไทยบ้านนะคะ เป็นไง พวกหนูไม่อยู่ พวกหนูไม่อยู่เป็นไงคะ
ก็ ก็อยู่ตรงเนี้ยก็
ไม่ อยากถามว่าคิดถึงไหม
อ๋อคิดถึงก็วันนี้ว่าเช้านี้ก็ว่าจะ
<laughs>
ที่เรียกอยู่
นะ
เออแต่เมื่อคืนนี้ว่าจะมารับอยู่เห็นแม่ดาบอกว่าจะมาไอ้เมนน้อยเหมือนว่าไอ้ไอ้น้อยมันง่องแง่งง่องแง่งกันเลยไม่มา
ใช
เมื่อ่ ก่อนที่ไอ้แนนจะมาถึงนะ
ลม
ลมแรงมากเลยก็ต้องรีบกลับบ้านไง
โอ้
ก็
อืม
ปิดปิดหม้อก๋วยเตี๋ยวหมด เขายังมาเปิดกินกันอีกนะเมื่อคืนเนี่ยเออ
เหรอ เมื่อคืนประมาณสองทุ่มครึ่ง
อืม
หนูแวะกินข้าวกินหมูกระทะ
อืม อืม
อยู่ข้างนอกก็เลยเข้ามาประมาณ สามทุ่มกว่าๆค่ะถึงนี่ อ่ะพ่อฟื้นกำลังทำอะไรเนาะสวัสดีค่ะพ่อฟื้น
มีทำสะอาด
โอ้ทำความสะอาดค่ะ
เก็บนี่แหละหล่นทุกวัน
อ้าว อ๋อ
ลมเมื่อคืนนี้
อ่าพี่แอนสวัสดีค่ะ เกิดอะไรขึ้น
สวัสดีค่ะน้องแนน สายด่วนจากลุงช่าง
บอกว่า
เอาน้ำมาแช่ พอดีเอาร้านร้านนู้นปิดล็อกกุญแจ
อืม นี่นะคะ เอาน้ำมาแช่นะคะ พี่แอนบอกสายด่วนจากลุงช่าง ลุงฟื้นก็ กวาดกวาดร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะ อืม
ไม่เดี๋ยวเคลียร์ไอ้นั่นออกก่อน
ทำความสะอาดนะโอ้วันนี้สีเขียวเนาะ วันพุธสีเขียวนะคะเดี๋ยวเราไปส่องคนอื่นดีกว่าทุกคน มีใครยังอยู่นาบ้างเลย นี่นะคะบรรยากาศยามเช้านะคะ หลังวันสงกรานต์นะคะหยุดยาว โอ้ยเห็นแล้วทุกคนเห็นใครแวบๆเสื้อเขียวๆ พี่ปุ๊แน่นอนเลยทุกคน ไป พี่ปุ๊สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไง
มาแล้ว
ไม่เจอกันหลายวันเลย
เจอกันหลายวันเลยเหรอ ไม่เจออะไรเมื่อวานพี่เจอแนนอยู่
อยู่ไหนอ่ะ
เจอแนน
เจออยู่ไหน
สาวใส่เสื้อเหลือง
เอ๊ะ อ๋อเจออยู่คลิปเหรอ อุ๊ย
เจออยู่คลิปอ่าวิว ไปดูอยู่ไปส่องไปส่อง
อ๋อ ไปส่องไง
สาวเสื้อเหลืองเล่นสงกรานต์
เก็บภาพบรรยากาศเป็นไงบรรยากาศเนี่ยยังไม่ได้ดูคลิปเลย
สวย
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 ให้ดูบรรยากาศไม่ใช่ให้ดูคน
สวยบรรยากาศก็สวยน่าสนุกพี่นะไม่ได้ไปเล่นพี่นะอยู่แต่บ้าน
อืม อืมเหรอ
อยู่กับตากับยายก็ส่งน้ำธรรมดา
อ๋อพี่ปุ๊กก็เพิ่งกลับมาบอก
กลับมาตอนบ่ายเมื่อวาน
อ๋อเมื่อตอนบ่ายเมื่อวาน
อืมกลับมาก็ทำความสะอาดบ้านซักปงซักผ้า ก็เลยบอกเมื่อวานพี่แอนเห็นรถพี่แอนก็โทรไป
อืม
มากินก๋วยเตี๋ยวบอกเออกินก่อน <laughs> เนี่ยมาก็งานยาวเลยเนี่ย
เอ้ย
ยังไม่เสร็จให้มิวรดน้ำต้นไม้รอ
อืม อ๋อน้องมิวรดน้ำต้นไม้
ใช่ โอเค
มีคนช่วยนะคะเดี๋ยวไปส่องน้องมิว พี่ปูก็เพิ่งมาเมื่อวานนะคะก็ กลับบ้านเนาะ สงกรานต์นะคะ นี่น้องหมิวอยู่ทางนี้นะคะทุกคนรดน้ำต้นไม้ช่วย คุณแม่นะคะ ร้องเพลงด้วยทุกคน เออน้องหมิวช่วยคุณแม่ รดน้ำต้นไม้ช่วยคุณแม่ เป็นไงคะสงกรานต์สนุกไหม ไปไปเที่ยวไหนบ้าง
ไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่เลย
อ๋อ
อยู่แต่บ้านอ่ะ
อยู่แต่บ้าน ไม่ได้เที่ยวเลย อ๋อ ป้าดา ป้าดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้
คือไปรดน้ำแล้วพอดีแบตหมดก็เลย ตามหาตะกร้าสายไฟคิดว่าวางไว้ตรงไหนตามหาสุดท้ายอยู่ในบ้านยังไม่ได้เอาลงมา
โอ้ไม่ได้เอามาด้วย
จ้า
โอ้ยป้าดา นี่นะคะน้องมิวก็ ไปทำงานช่วยแม่นะคะรดน้ำต้นไม้นะเพราะว่า แม่ล้างห้องน้ำอยู่นะคะงานเยอะ น้องมิวก็แบ่งเบา ภาระช่วยแม่นะคะ ส่วนด้านนู้นนะคะก็ มีพ่อฟื้นมีพี่แอนนะคะป้าในบ้านนะคะกำลัง เตรียมจะเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคนเดี๋ยววันนี้เราก็ น่าจะได้ฝากท้องกับก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศบริเวณหน้าลานองค์ปู่นะคะ เรา กลับบ้านไปสี่วัน สามสี่วันนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศหน้าลานองค์ปู่อุ้ย มีเห็ดด้วยทุกคน ไม่รู้ว่าเห็ดอะไร บริเวณนี้มันชื้นเนาะเห็ดก็เลยขึ้นนะคะ โอ้ บรรยากาศยามเช้าๆนะคะบริเวณสวนหย่อมนะบริเวณหน้าลานองค์ปู่นะคะ บรรยากาศก็ยังคงเหมือนเดิมนะคะ หลังจากที่เราห่างหายไปสามวันสี่วันนะคะทุกคน สูตรบรรยากาศ ยามเช้า ก็จะประมาณนี้นะคะเก็บภาพบรรยากาศมาฝาก เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ในเช้านี้เนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ประมาณนี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจช่องมนโอมด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ